นี่ค่ะ เดี๋ยว เราจะพาไปดูด้านในของตึกอาคารพาณิชย์ตอนนี้เราก็ขึ้นป้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะว่าด้านในจะเป็นอย่างไร นี่ค่ะ ก็ ด้านหน้านะคะ ก็จะมีบันไดขึ้นมาสองขั้นแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีประตูม้วนเหล็กนะคะหน้ากว้างสี่เมตรนะคะของตึกอันนี้เราจะเข้าประตูเล็กกันนะคะ ค่ะประตูเล็ก นี่ค่ะด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็บริเวณด้านหน้าก็จะมีพื้นที่จอดรถนะคะเลี้ยวเข้ามาจอดรถได้ตรงหน้าตึกเลยนะคะถ้าเกิดจอดซ้อนกันก็น่าจะได้ประมาณสองคันหรือเปล่าคันเล็กๆนะคะสองคันได้จอดต่อกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันอันนี้เราเปิดประตูเล็กนะคะ เข้าไปหน้ากว้างสี่เมตรค่ะ นี่ค่ะก็ ลึกก็ไปสิบสองนะคะของช่วงตึกอะค่ะ เขาไปดูนะคะก็จะเป็นล็อก หนึ่งสองสามสามสี่สิบสองนะคะล็อกละสี่เมตรอะค่ะ ตอนนี้ชั้นบนก็จะเป็นชั้นลอยนะคะก็จะเป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้นครึ่ง ตรงนั้นก็ชั้นบนชั้นลอยค่ะ ด้านล่างเนี่ยก็จะหน้ากว้างสี่แล้วก็ลึกไปถึงประตูหลังเนี่ยสิบสองเมตรนะคะแล้วเราก็จะมีห้องน้ำ ตรงใต้บันไดนะคะหนึ่งห้องคือปัจจุบันเนี่ยมันจะเขาเก็บของไว้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ อันนี้ก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เขาต่อเติมนะคะแต่ว่า ไม่มีไฟ ด้านหลังมันก็จะเป็นต่อเติมออกไปประมาณ ด้านหลังนี้น่าจะสี่สี่ห้าเมตรได้นะคะ ค่ะ เป็นพื้นที่ ที่ต่อเติมส่วนเกินออกไปอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันเดี๋ยวหมุนให้ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นลอยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้มุม ดูภาพมุมสูงจากชั้นลอยนะคะ ค่ะ ตรงนี้บริเวณนี้จะเป็นพื้นที่ของ ชั้นลอย ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดู คือปัจจุบันเนี่ยตึกมันไม่มี คนอยู่นะคะก็อาจจะมีฝุ่นนะคะนี่เป็นพื้นก็ปูกระเบื้องนะคะ พอดีที่เห็นก็คือฝุ่น อันนี้ก็จะขึ้นชั้นสองแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ ชั้นสองเนี่ยขึ้นมาก็จะเป็น กั้นห้องกระจก เป็นกระจก เป็นออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะเป็นห้องทำงาน เปิดไฟให้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ของ ชั้นสองนะคะ พื้นเนี่ยก็คือพื้นปูกระเบื้องนะคะ ชั้นบนขึ้นมาเนี่ยเป็นปูกระเบื้องหมดเลยนะคะ แต่ที่เห็นเนี่ยนี่พื้นกระเบื้อง แต่ที่เห็นนี่ก็คือฝุ่น มันเยอะหน่อย อันนี้ก็เป็นหน้าต่างนะคะ เปิด ฝุ่นหน่อยนึง ก็จะมีหน้าต่างระเบียง แต่ทีเนี้ยระเบียงเขาก็เหมือนกับจะทำป้ายปิดไปนะคะ เนี่ยค่ะ เปิด เป็นหน้าต่างกระจกบานสไลด์เลื่อนนะคะ แล้วก็ เปิดออกมามันก็จะเป็นระเบียงเนี้ยค่ะ แต่ว่าเขาจะ ก่อเป็นป้ายอะค่ะ ปัจจุบัน เป็นขึ้นป้ายเป็นโครงป้ายเหล็ก ก็เลยมองไม่เห็นวิวนะคะ นี่ก็ปิดไว้ก่อนค่ะ นี่ ก็ขนาดห้องนี้นะคะ ก็ประมาณ ห้าคูณสี่นะคะ ก็ออกมาจากห้องนะคะ ก็จะเป็นโถงบันไดแล้วมีห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีชั้นสองด้วย ห้องน้ำก็ นี่ก็นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ มีห้องน้ำ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสามกัน เอาเดี๋ยวหมุนให้ดูก่อนนะคะ เมื่อกี้ขึ้นบันไดชั้นสองมาก็จะเจอ ห้องนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่เรายังอยู่พื้นที่ชั้นสองอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ขนาดห้องสี่คูณห้านะคะ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสามกันเลยนะคะ ยังไม่จบ มีสี่ชั้นนะคะ ชั้นสามเนี่ย พอขึ้นชั้นสามมานะคะ ก็จะเห็นว่าพื้นเนี่ยเป็นพื้นปูนนะคะ เราจะไม่ได้ปูกระเบื้องละ ปูกระเบื้องแค่ถึงชั้นสองเท่านั้นนะคะ ชั้นสามก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ก็คือ เอ่อพื้นที่เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม พื้นที่ก็คือสี่คูณสิบสองค่ะ ตารางเมตร สี่สาม สี่สิบแปด ตารางเมตร อันนี้ก็จะเป็น มีประตูเหล็กดัดนะคะ ประตูเปิดปิด ออกไปทางระเบียง แต่ทีเนี้ยอย่างว่าระเบียงด้านหน้าเนี่ยของตึกเนี่ยเขาเป็นโครงป้ายเหล็กอยู่นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะ เปิดออกไปเห็นวิวได้ ค่ะ ก็ขนาดห้องของชั้นสามก็คือ สี่คูณสิบสอง ก็คือกว้างสี่แล้วก็ ลึกสิบสองค่ะ นี่ค่ะ กว้างสี่เมตรลึกสิบสองเมตรนะคะชั้น สามนี้ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ หนึ่งห้องค่ะ พื้นก็จะเป็นพื้นปูนนะคะเราไม่ได้ปูกระเบื้องด้านหลังก็จะเป็นประตูหน้าต่างเอ๊ะขอโทษค่ะเป็นหน้าต่างเปิดปิดแบบนี้แล้วก็มีเหล็กดัดให้ ทั้งตึกเลยนะคะ ก็เหลืออีกชั้นหนึ่งนะคะที่นี่นะคะมีชั้นดาดฟ้าด้วยนะคะขึ้นไปชั้นสี่กันเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะตั้งแต่ชั้นสามขึ้นมาจนชั้นสี่เนี่ยพื้นก็จะเป็นพื้นปูนนะคะไม่ได้ปูกระเบื้องเช่นกันชั้นสี่ก็พื้นที่เหมือนชั้นสามเลยก็คือขนาดหน้ากว้างสี่แล้วก็ลึกสิบสองเมตรนะคะช่วงตึกเลยนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ของชั้นสี่ค่ะ ก็จะมีประตูหน้าต่างเป็นเหล็กดัดกั้นไว้หมดเลยทั้งตึกแล้วก็เปิดออกไป ก็จะเจอโครงป้ายเช่นกันนะคะไม่สามารถที่จะมองเห็นวิวด้านหน้าได้ เนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นสามล็อก สิบสองลึกสิบสองเมตรนะคะ ส่วนเพดานข้างบนนี้ก็เขา โชว์นะคะโชว์ โชว์เปลือย ไม่ได้ติดฝ้า นี่เป็นพื้นที่ของชั้นสี่นะคะด้านหลังของอาคารก็จะมีหน้าต่างเปิดปิดได้แล้วก็มีเหล็กดัดกั้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวของชั้นสี่นะคะ วิวของชั้นสี่เดี๋ยว เปิดให้ดูนะคะเปิดได้ไหม อุ้ย อ่าพอเปิดมานะคะโหลมก็เข้าเลย ลมเย็นเลยนะคะเดี๋ยวเอากล้องสอดออกลงไปก่อน อ่าอันนี้ก็จะเป็นวิวจากชั้นสี่ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นอาคารพาณิชย์นะคะตึกด้านหลังก็จะชนชนกันแบบนี้นะคะ ที่ของคุณปิด เดี๋ยวขึ้นไปดูอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตึกที่นี่นะคะของเราชั้นดาดฟ้าไปชมวิวกันเลยค่ะ ไปชมวิวทิวทัศน์กันเลยนะคะดาดฟ้าที่นี่ติดถนนพระรามสองเลยนะคะเดี๋ยวเปิดประตูไปเป็นประตูสองชั้นเลยนะคะทั้งประตูเหล็กและประตูไม้ขึ้นมานะคะก็จะมีโครงป้ายเหล็กแบบนี้สูงๆเลยนะคะปล่อยเช่าปล่อยอะไรได้เลยนะคะ ที่นี่เรามีโครงป้ายติดให้เรียบร้อยนะคะ สามารถให้เช่าป้ายขึ้นป้ายคัดเอาได้เลยเห็นเด่นชัดมากๆนะคะเพราะว่าทำเลที่เนี่ย ดีติดถนนเลยอะค่ะ แล้วเดี๋ยวให้ดู นี่โครงป้ายเราก็มีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ พร้อมไฟเลยนะคะโครงป้ายเหล็กขนาดใหญ่เลยมองเห็นแบบเด่นชัดเลยค่ะตรงนั้นนะคะเนี่ยเราอยู่ฝั่งขาออกนะคะ ตึกเราเดี๋ยวจะให้ดูโรงพยาบาลนครธนอยู่เยื้องๆมานิดๆนึง เนี่ยค่ะเห็นไหมคะตึกเนี้ยค่ะโรงพยาบาลนครธนแล้วเขาจะอยู่ฝั่งขาเข้า เลยมาไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ ตรงสะพานที่รถวิ่งเนี่ยข้ามไปข้ามมาเนี่ยก็จะไปออกเอกชัยอะค่ะ ถ้าเกิดเรามาทางเส้นเอกชัยเนี่ยเราก็ขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานเนี้ยค่ะ สะพานเนี้ย เนี่ยที่รถแท็กซี่สีส้มๆวิ่งข้างบนเนี้ยค่ะ ไปกลับรถ แล้วก็ออกมา เลี้ยวซ้าย ออกมาถนนก็จะเจอตึกเลยนะคะ